ยังอยู่ในวงการสงฆ์ครับพาผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยครับที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขาลุกฮือเลยนะครับรวมตัวกันขับไล่รักษาการเจ้าอาวาสหลังพบว่ามีพฤติกรรมใกล้ชิดกับสีกาคนหนึ่งเป็นพิเศษครับ
ยิ่งสองคนมานั่งใส่ข้ามบนตีอยู่ต่างวันต่างคืนเตือนนะว่าผมไปอยู่พระนู่นเลยผมไม่รู้เรื่องผมมาประจำวัดผม บ้านผมเกิดนี้
พระโชคชัยรักษาการ
ไปไปตาถ้าว่าเดินไม่ไปเขาปิดวัด
ชาวบ้านขับไล่รักษาการเจ้าอาวาสครับมีสีกามาอยู่ด้วยทั้งวันทั้งคืนในกุฏิแบบนี้ครับเป็นชาวบ้านนับร้อยคนเลยนะครับพากันมาที่วัดศาลาไพหมู่ที่สี่ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับส่วนหนึ่งไปปิดประตูวัดเลยนะบางส่วนก็ไปยืนขวางรถยนต์คันหนึ่งซึ่งมีสีกาเป็นคนขับไม่ให้รถคันนี้ออกจากวัดครับเนื่องจากชาวบ้านเชื่อว่าสีกาคนนี้เข้าออกวัดไปมาหาสู่กับรักษาการเจ้าอาวาสเป็นประจำเลยไม่น่าจะเป็นแค่คนรู้จักธรรมดาน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นครับแล้วที่ชาวบ้านมาทำกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าทุกคนเชื่อครับว่าระยะหลังรักษาการเจ้าอาวาสกับสีกามักไปไหนมาไหนสองต่อสอง
ค่ะ
แล้วก็คลุกอยู่ด้วยกันในวัดยามวิกาลแล้วก็มีความผิดปกติเรื่องการเบิกจ่ายเงินวัดด้วยครับ
อืมย้ำนะคะว่านี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้นค่ะโดยชาวบ้านยังอ้างอีกนะคะว่าพระรูปดังกล่าวยังโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวข้อความหวานซึ้งคล้ายกับสื่อถึงคนรักและอีกหลายข้อความเชิงตัดพ้อคนรักด้วยแต่ไม่ได้ระบุสีกาคนนั้นชื่ออะไรค่ะนี่แหละค่ะก็ทำให้หลายคนสงสัยทีนี้สถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเมื่อชาวบ้านเขารู้ข่าวก็ทยอยมาสมทบกันที่วัดก็ทำให้ทั้งตำรวจแล้วก็พระวิญญาธิการต้องเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาผลคือรักษาการเจ้าอาวาสยอมลาออกแต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ประพฤติตนผิดพระธรรมวินัยตามที่ถูกกล่าวหาค่ะแต่เพื่อความสงบสุขนะคะพระจึงยอมเก็บข้าวของขึ้นรถกระบะของโยมที่มารอรับโดยช่วงที่รถขับออกจากวัดไปเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านนำประทัดนำมาจุดไล่ท้ายแบบไล่ท้ายเลยแบบดีอกดีใจหลังจากที่รักษาการเจ้าวาดวัดแห่งนี้ขับรถออกจากวัดไปค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเรากลับไปดูที่วัดอีกครั้งนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยกลับเข้ามาดูแลวัดมากขึ้นแล้วก็เตรียมจะทำบัญชีตรวจสอบเงินของวัดด้วยนะครับรายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดด้วยซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยคุณสจีคุณผู้ชมก่อนนี้ถูกตัดไฟมาแล้วนะเพราะว่าค้างค่าไฟหลายเดือนรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ตอนนี้ชาวบ้านเขารวบรวมเงินบริจาคไปจ่ายค่าไฟให้วัดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมีการมาจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับวัดได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แล้วตอนนี้ระหว่างที่รอชาวบ้านก็นำเครื่องปั่นไฟมาติดตั้งให้พระลูกวัดที่อยู่เนี่ยใช้ไปก่อนครับ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านต้องช่วยช่วยเหลือกันนะครับต้องช่วยช่วยดูแลกันเพราะว่าว่าพุทธศาสนาถ้าชาวบ้านไม่ร่วมดูแลกันมันก็ อยู่กันไม่ได้ไงแล้วก็ อะไรที่เสียเสียหายหายเราก็ ยกเลิกไปเอาสิ่งที่ดีเข้ามาในสู่พระพุทธศาสนาให้ชาวบ้านก็ ช่วยช่วยกันหน่อยผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับ
เนี่ยถ้าหากว่าสิ่งที่ทำนะทางหลวงพ่อกระทำผิดจริงนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขารวมตัวกันแล้วก็มาช่วยกันดูแลวัดช่วยกันทำรงพระพุทธศาสนานะครับช่วงบ่ายทางเจ้าคณะตำบลท่างิ้วครับได้เดินทางมาตรวจสอบที่วัดและก็เตรียมแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดศาลาไพรูปใหม่ส่วนการดำเนินคดีกับอดีตรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าตอนนี้หลักฐานยังไม่เพียงพอและมีข้อมูลว่าอดีตรักษาการเจ้าอาวาสหนีไปอยู่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งย่านชานเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ